สนับสนุนโดย แป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder mayahotnews update
เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างชีวิตจากแบบว่าเคยมีแฟน
ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนค่ะอยู่กับเพื่อนล้วนๆเลย
ครับ
อืม
เพื่อนก็แบบน่ารักมากๆ คอย tag team ผลัดกันแบบกินข้าว
นัดทานข้าวว่าแบบ
กินข้าวกับโย
อ๋อเหรอ
อย่างโยอ่ะก็พยายามจะตัดการแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์
อืม
ตัดอารมณ์ออก ใช้เหตุผลใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาล้วนๆ อย่างที่โยโพสต์ใน ไอ จี ก็คือแบบมองภาพเป็นภาพกว้าง ไม่ได้มองเป็นแค่จุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย จบด้วยดีค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าเราจบกันได้ด้วยดี เราไม่อยากที่จะจบกันแล้วแบบโกรธกันไม่มองหน้ากัน
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังสามารถคุยกันได้
เหตุการณ์ครั้งนี้มันสอนอะไรเราบ้าง
เราได้กลับมาพิจารณาตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
goal สำคัญในชีวิตของเราคืออะไร จุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตของเราคืออะไรแล้ว ทุกอย่างการกระทำของเราอะได้นำพาเราให้แบบไปถึงจุดนั้นหรือยัง ได้กลับเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้กลับมาดูตัวเอง
อืม
พิจารณาตัวเอง
อืม
เอาโอเคเป็นเด็กวิศวะไฟฟ้ามานะแต่มันต้องมีข่าวทั้งแง่บวกและแง่ลบเวลาข่าวแง่ลบมาก็เครียดเหมือนกัน
อืม
ก็หัวเราะเอาจริงๆเราเราเป็นคนพี่มดดำมันก็มันก็มีสิทธิ์ที่เราจะ
รู้สึกแหละ
เออรู้สึกคิดกลับมาเครียดได้อะไรอย่างเงี้ย
คิดอยากจะตอบโต้อะไรกับข่าวข่าวที่แบบว่าเอามาเป็นแง่ลบกลับมาบ้างไหม
ไม่ตอบโต้ละกันค่ะ
อ่ะดี
ก็ปล่อยไปเนาะ
เราก็ต้องปล่อยมันไปอย่างนั้น
อืม
เนาะ
ไม่กลัวแต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้พร้อมไหมเอาจริงๆไม่ไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย
อืม
ตอนนี้ใช้เวลา enjoy อยู่กับตัวเอง enjoy อยู่กับเพื่อนอยากทำในสิ่งที่ก่อนหน้านี้เราไม่มีโอกาสได้ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้รีบมองหาอะไรใหม่ๆเพื่อมาทดแทนในสิ่งที่มันหายไป
อืม
แบบเราต้องอยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อน
อย่างแรกเราต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
โอเค